ไป ลุยกันต่อค่ะทุกคนจ๋า โปรเจกต์ของเรา ยังไม่แล้วเสร็จ นี่เพิ่งกลับจากพาแม่กับพ่อไปกินชาบูมาจ้า ก็เลยแบบแวะหน่อย นี่คนงาน อิฐหินดินทราย ไม่เสร็จง่ายนะคะทุกคน ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ อย่าร้อง หมดตังก็หยุด <laughs> ตังไม่หมดก็ทำต่อ อันนี้เขาจะ ทำกำแพงนะคะทุกคนเราจะทำกำแพงต่อ ล้อมนี่ล้อมบ่อนี่ล้อมบ่อของเรานี่ล้อมบ่ออันนี้นะคะ ทำกำแพงกั้น นู่น กันสระเห็นกบไหมนั่นกบลอยคออยู่นะทุกคนเห็นไหม สระที่ฉันมีกบนั่นเห็นไหมนั่น เราจะทำสวนสุขภาพนะคะตรงนี้ ล้อมกำแพงเสร็จแล้วก็จะทำสวนสุขภาพ สำหรับ ออกกำลังกายนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาฉี่ตรงนี้นะ มันต้องขุดดินดูสิ มาตรฐานขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูนะคะ
เป็นเม็ดอะ
โอ้โหต้องลึกขนาดนี้เลยเหรอ
ฝังลงมาตะแกรง
แล้วก็ใส่ตะแกรงใช่ไหมขุดเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
แล้วก็เอาแกนลงอะ
เอาตะแกรง
ฮะ
เทก้นหลุม
เอาแกนลง เทก้นหลุมแล้วก็ตะแกรงลงแล้วก็มัดแกนเสาเฮ้ยเดี๋ยวดินถล่ม
โอ้ ไม่ถล่ม
จะไปเหยียบตรงนั้น
ไม่ถล่ม
ฟักแล้วก็ลื่น เหยียบลงก้นลง
นี่ ทุกคน งานช้างนะคะเนี่ยไม่ใช่ทำเล่นๆนะจ๊ะใครจะมาดูแบบมาดูได้นะเดี๋ยวทำเสร็จมาดูได้นะแบบทำกำแพงทำอะไรของดิฉันไม่ห่วงนะคะทุกคน ทำแบบมาตรฐาน ทำแบบมาตรฐาน นี่คุ้มงานโดย คุณพ่อและคุณแม่ดิฉันนะคะเป็นช่างเก่าเขาจะรู้ เราต้องทำกำแพงค่ะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ ไม่สามารถแบบจัดสรรพื้นที่ใช้สอยประโยชน์ได้นะคะ แต่ถ้าเราทำกำแพงแล้วเราก็จะรู้แหละว่าเราจะทำอะไรทำอะไร
ถ้าโดนเขากัดไป
ทำไมเนี่ย
มีดใครมาวางไว้นี่วะ
นี่
โอ้โหขุดลึกขนาดนี้เลยอ่ะ
ตาม
มันขุดแบบนี้นะมันขุดไม่โขไม่เหลือมันขุดไม่คน
เมื่อก่อนเสาบ้านเราก็ขุดลึกขนาดนี้
บ้านเรามันกว้างนี่นะ
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ของเราเสาบ้านเรากว้างนะ
ขุดกี่วันเนี่ยกว่าจะเสร็จ
โอ้นี่บอกเขาได้ตรงสไลด์หลุมแล้วเธอ
ขุดไปเรื่อยๆ กี่วันเสร็จครับกี่วัน ไม่รู้นะ บอกไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้มา
แต่ไม่ได้ก็มีน้ำออกน้ำอะไรดูทำอย่าง
อันนี้จะเทอะไรเนี่ย อันนี้พูดมาเป็นเทดินต่อเขามาเทก่อนแล้วมันจะพังไง
ครับผม
เพราะหน้านี่มันเข้าหน้าฝนมันเสียวมันจะพัง
ฝนจะตกนะ
ทำมากอยู่
จะแบบมีเส้นสีเขียวตีรอบ นะฮะทุกคน
อันนี้ทำเสาแกนเสาสูงขึ้นมาเท่าไหร่
ทำไป
จากเอาเราเทที่อยู่แล้ววาง
เอาให้มิดหัวนะคะ อยากได้แบบให้มันมิดหัว หมายถึงว่ากำแพงอะ
หมายถึงว่าเวลาก่อ
เนี่ยเวลา
อันนี้ก็หลุม
คือว่าเขาอยากเวลาเขายืนอยู่ตรงพื้นเนี้ย แล้วให้ตัวเนี้ยมันสูงแบบนี้สูง
ให้มันเลยหัวไป หน่อยนึง
เธอสูงเท่าไหร่อะเธอช่าง
178
148เราจากหน้าดินสูงไปเท่าไหร่48เอา80จากหน้าดิน
ได้ไหม
100 ขึ้นมา180
ไม่รู้อะ
190จากเนี่ย
อากาศดีค่ะทุกคนเย็นดีเย็นสบายเอารถไปล้างมาวันนี้ นี่ตรงนี้เดี๋ยวก็มานี่หมดเลย ตรงนี้ก็จะมาตรงนี้นะคะทุกคน ล้อมหมดล้อมกำแพงหมด งบประมาณ1 ล้าน ทำกำแพงตรงนี้งบประมาณ1 ล้านบาท ล้อมเนี่ยแค่ล้อมบ่อนี่นะคะทุกคน เราจะล้อมบ่อแล้วเดี๋ยวนี้ตอนนี้มันยังดูไม่สวยหรอกมันยังไม่เสร็จถ้าทำกำแพงล้อมแล้วปุ๊บปรับที่เอาต้นไม้ลงมันจะสวยแล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวทำนี่ ทำแนวกันดินสไลด์อีก มันยังไม่เสร็จนะคะอีกหลาย step แล้วก็จะทำบันไดลงฝั่งนี้มีในแปลนจะมีรูปบันไดด้วยมีบันไดลงทางนี้ เพื่อแบบใครมาเที่ยวก็ อยากจะแบบมาแบบนั่งตรงนี้จะทำศาลาตรงนี้ นะคะเป็นโปรเจกต์ของเรา อันนี้ก็คืออันนี้เป็นกำแพงกันดินนะคะกำแพงกันดิน เป็นกำแพงกันดิน
เขาคนหรือว่าเขาโม่เนี่ย
นี่ทำโน่นเห็นไหม ทุกคนดู เห็นป่ะ เนี่ย แนว หนูเอารถไปล้างมา เอารถไปล้างมาจ้าใหม่เอี่ยมเลย ใช้งานนางหนักค่ะทุกคนใช้งานนางหนักต้องดูแลนางหน่อย โอ้โอ้ เดี๋ยวตามไปดู ตามพ่อกับแม่ไป แค่เดินก็เหนื่อยแล้วเนี่ยทุกคน แค่เดินก็เหนื่อยแล้วโอ้โอ้ เดินก็เหนื่อยแล้ว มีกบด้วยในบ่อน้ำดิฉัน ฝนตกก็จะดีหน่อยน้ำใสใส เต็มเลย นู่นเฮ้ยมีปลาด้วยทุกคนเห็นไหม ทุกคน นู่น เฮ้ยมีปลาด้วยเห็นปลาช่อนไหม เห็นปลาช่อนไหม มันมาเองอ่ะ ปลาธรรมชาติมันมาเอง ได้เรื่องแล้ว เดี๋ยวเราป้ายมาติดก่อนเขตอภัยทาน เขตอภัยทานนะคะห้ามตกปลา
ตัวเวลาฝนตกก็
นี่แนวเขตอยู่ตรงนี้
หักไปตามแนวนี้ ไม่
ครับครับหักตามเสา
ก็ต้องหักไปตาม แต่ว่ามันทำคงมันก็เสียที่เปล่า
อันนี้คือเรากำแพงเราอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
เขาไม่รู้แล้ว
เหรอ
เสร็จแล้ว ไก่ ที่มันเฉียงกันไง เนี่ยมาเฉียงตัวนี้
ตรงนี้กำแพงก็จะเฉียงตามนี้นะ
มันก็ไปตามนี้ทำไมเราถ้าเราเอากงมันก็
เสียพื้นที่ใช่ไหม
เสียเปล่าๆไง
โอเคก็ทำตามนั้นแหละตามแนว ตามแนวเขตแดนเรา
ไม่เอาเข้าไปนี่
ไม่เป็นไร
สุดหมดนะ10 เซนไหมช่าง
10 เซนครับ
อ๋อ
เป็นแล้วปุ๊บเข้าไปหมดแล้ว
นู่นทุกคน
ข้างใน เสร็จแล้วปุ๊บเวลา
สวยนะ
น้ำเสร็จก็
สวยนะ
ผมดึง แค่นี้
ก็พยายามเอาเข้าไปไว้นู่นอย่าให้เขาที่
ครับ
มาบังไฟไป
มาทางที่เราไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าให้ไปเข้าที่เขา
ที่เรา แต่ว่าเขาก็ โอเคเขาก็ไม่เรื่องมาก
ที่ตรงนู้นก็ดีนะตรงนู้นเป็นป่าเลยนะตรงนู้นนะเนาะ เป็นอะไรตรงนู้นนะเป็นป่า ที่ใครเขานะตรงนั้นเป็นป่านะ
ก่อน
อ๋อเป็นป่านะ
ต้นกล้วยต้นอะไรไม่ได้ผลนั่นน่ะ
ได้มาแล้วนู่น
ป่าแล้ว ต้นกล้วยสารออกมาเลย
มันดินไม่ค่อยดีด้วยตรงนี้
มันเป็นที่นาไง
ต้องเอาลูกรังมาลงถ้าจะปลูกอ่ะ
ลง
เมื่อกี้เห็นปลาช่อนด้วยนะในเนี้ย
ไม่เอามาปล่อยตัวนึงละ
ตัวใหญ่นะ
ตัวยายเฮ้ย
ใช่มีปลาช่อนตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้ นี่เดี๋ยวมาดูในคลิปอ่ะ
มันเข้าได้ไงเธอ
ไม่รู้ตัวใหญ่
เป็นปลาอะไรหรือเปล่า
ปลาช่อนเลย
ช่อนเลย นู่นน่ะอะไร
เนี่ยเมื่อกี้มีปลาช่อนอยู่ตัวหนึ่ง
เนี่ยมันได้มีปลาหมอไปตลาดไม่เจอซื้อปลาหมอดีกว่า
ทุกคนดูเขาขุดหลุมนี่ หลุมใหญ่มาก โอ้มีน้ำ มีน้ำ ที่แถวนี้ดี เป็นป่าครับทุกคน นี่เป็นน้ำ ถ่ายไว้ดูนะคะดูความคืบหน้า อัปเดตความคืบหน้าค่อยๆทำไป
ประมาณ 90จะทำถึงได้ที่ของที่เราทำก็ แกไม่ ก็
เป็นเรื่องเป็นราวนะคะทุกคนเดี๋ยวดีวิวดีบ้านดิฉันดูดิ มีแต่เขามีแต่ป่ามีแต่เขานู่นเห็นไหม ธรรมชาติทั้งนั้น ถ่ายมาให้ดูกันค่ะ